ฉันขอบอกไว้ก่อนนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ อะไรล่ะ หนังสือโป๊น่ะ ปกติฉันซ่อนอย่างดี เอ้ย ปกติฉันไม่มีหนังสืออะไรแบบนั้นหรอก ต่อไปก็อย่าให้โดนจับได้แล้วกัน เอ๊ะ พูดอะไรน่ะ แปลว่าเก็บติดตัวไว้ได้ ขอแค่อย่าให้โดนจับได้เหรอ คิดอะไรอยู่น่ะ เป็นคุณครูหรือภัยสังคมกันแน่เนี่ย นั่นมันเรื่องต้องห้ามนะ ลงโทษต้องโดนลงโทษ ลงโทษโคฮารุด้วยไหมล่ะ ฉัน ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ แบบนั้นไม่นับ ถือว่าไม่มีความผิด อ๋อ อะไรเนี่ย ทำไมตอบแบบนั้น หัวเราะเยาะฉันงั้นเหรอ ครูว่าโคฮารุเป็นตัวของตัวเองก็ได้นะ หืม ไม่ต้องพยายามทำตัวให้เหมือนกับคนอื่นหรอก ไม่เห็นเข้าใจเลย แต่ก็เอาเป็นว่าฉันรู้แล้ว คุณครูใส่ใจฉัน ดีละ งั้นฉันจะบอกความลับให้อย่างหนึ่งเป็นการตอบแทนแล้วกัน ความลับเหรอ ที่จริงแล้วฉันคือสายลับที่ปลอมตัวสังเกตการณ์ว่าทุกอย่างในชมรมชั้นเรียนเสริมเรียบร้อยดีหรือเปล่าไงล่ะ ฉันกำลังทำภารกิจอยู่นะ การที่ฉันทำตัวเหมือนคนโง่เง่าแบบนี้มันก็แค่เฟคขึ้นมา ใครสั่งมาล่ะ คนคนนั้น รุ่นพี่ฮาซุมิ ใช่ ก็รุ่นพี่ฮาซุมิรองหัวหน้าชมรมทวงความยุติธรรมที่แข็งแกร่งที่สุดในทรินิตี้ไง แล้วก็มีท่านหัวหน้าซูรุกิอยู่เบื้องหลัง อย่างนั้นเองเหรอ ก็ท่านหัวหน้าซูรุกิเป็นคนมีไหวพริบมองการไกลมีความรู้ทางวิชาการและกลอุบาย ถึงฉันเคยเห็นไม่กี่ครั้งแต่ก็เอาเถอะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าจริงๆแล้วฉันไม่ใช่คนหัวทึบจนต้องมาอยู่ในชมรมชั้นเรียนเสริมน่ะ เพราะที่จริงแล้วฉันคือคนที่เก่งที่กำลังปฏิบัติภารกิจลับสำคัญอยู่ไงล่ะ ตามนั้นก็ได้ แต่นี่เป็นภารกิจลับนะ มาบอกครูตามใจได้เหรอ เอ๊ะ ก็คุณครูรักษาความลับนี่นา เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอก ดีละ โล่งอกไปที ในที่สุดก็เอามาคืนได้ เหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกเลย โคฮารุ รุ่นพี่ฮาซุมิ และคุณครูก็ด้วย ไม่ได้ไปอยู่ที่อาคารย่อยเพื่อเข้าแคมป์ฝึกหรอคะ ทุกคนไม่น่าจะมาที่นี่ได้จนกว่าจะสอบผ่านนะคะ คือว่าแบบว่า มาเอาหนังสือที่จะใช้ติวเหรอคะ ก็ได้ค่ะ ถ้าด้วยเหตุผลนี้คงยอมให้ได้ ค่ะ แต่ก็มาได้ถูกจังหวะเลย ฉันมีเรื่องจะคุยกับโคฮารุอยู่พอดี คะ คุณคุยกับฉันเหรอคะ ขอโทษนะคุณครู เราขอคุยกันเพียงแค่สองคนได้ไหม มันเป็นเรื่องที่สำคัญกับสมาชิกชมรมทวงความยุติธรรมเท่านั้นที่ทำได้น่ะ อ่า ก็ได้ ขอโทษด้วยนะคะ คุณครูไปอยู่ที่ห้องข้างๆ ช่วยหน่อยนะคะ โคฮารุ ช่วยอย่า เป้าหมายของ แต่ว่า แต่มันหนักเกินไปสำหรับ แบบนั้นเกินไปสำหรับ ไม่หรอกค่ะ ทำได้สิคะ ยังไงก็ต้องทำค่ะ ได้ยินเสียงดังของอาซึมิ ไม่ค่ะ แต่ว่าเพื่อต่อไป แล้วก็ครู เข้าใจไหม ค่ะ ฉันจะพยายาม รอนานไหมคะครู เรากลับกันเถอะ เกิดอะไรขึ้น เปล่าหรอก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร คุณครูเดินทางกับโคฮารุ และแล้ววันที่สองของแคมป์ฝึกฝนก็ได้สิ้นสุดลง